ถ้าคุณกำลังมองหารถมือสองคุณภาพดี อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรีวิวบอยออโต้กรุ๊ปกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรุ่นรถน่าสนใจมานำเสนอค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง NISSAN ALMERA 1.2 E SPORTECH Special Version ปี 2019 ค่ะ ตัวนี้นะบอกเลยนะคะว่าใครได้ไปคุ้มมากจริงๆค่ะ และที่สำคัญเพิ่งเข้าใหม่วันนี้เลยนะคะ เริ่มต้นจากหน้ารถกันดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ แล้วมีไฟหน้าเป็นไฮโดรเจนนะคะ พร้อม daylight อยู่ด้านล่างนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีชุดแต่งรอบคันสีดำนะคะ ส่วนล้อนั้น 15 นิ้วอัลลอยปัดดำค่ะ มาต่อกันด้วยกระจกข้างรุ่นนี้นะคะเป็น two-tone นะคะ ขาวดำนะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้าง ปรับและพับด้วยไฟฟ้าค่ะ ด้านข้างมือจับเปิดประตูนะคะ ก็จะเป็นชุบโครเมียมค่ะ มีฟิล์มติดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ มีสปอยเลอร์สีดำด้านหลัง แล้วก็มีไฟท้าย 3 จุดนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ 3 จุดเช่นกัน ตัวนี้นะคะเราใช้กุญแจนะคะ เปิดท้ายรถได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะอ้าวมาดูใกล้ๆนะคะ กว้างเก็บของได้เยอะนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีล้ออะไหล่แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือเรียบร้อยนะคะคันนี้ อยากจะบอกว่า รถคันนี้นะคะ ไมล์แค่ 15,000 เองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยแค่ไหน เรามาดูภายในรถกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะก็ เริ่มจากหน้ารถเลยนะคะ ตัวหน้าปัดเป็นดิจิตอลนะคะ ก็อย่างที่เคยแจ้งแหละค่ะดิจิตอลยังไงก็สบายตา ส่วนคอนโซลนะคะ และภายในรถทั้งหมดเป็นสีดำเบาะเป็นหนังสีดำนะคะ ตัววิทยุเป็นดิจิตอลนะคะ CD ตัวแอร์เนี่ยเราก็ปรับด้วยมือนะคะ ส่วนเกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์ automatic นะคะ แล้วก็ข้างในก็เป็นสีดำทั้งหมด ทีนี้ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะคะ ตัวนี้แล้วก็ปรับได้ 4 ระดับ โดยรวมถือว่าโอเคนะคะ กับการใช้ชีวิตในเมือง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะกว้างและน่านั่งแค่ไหน ทีนี้เรามานั่งด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็ห้องผู้โดยสารถือว่ากว้างมาก นั่งสบายเลยทีเดียวละค่ะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วให้นะคะ มีลำโพงอยู่ด้านข้างสองฝั่ง ตัว ที่นั่งนะคะก็มี ที่วางแก้วเหมือนกันค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็ปรับได้ด้วยนะคะดึงขึ้นดึงลงได้ เพราะฉะนั้น สุดท้ายแล้วอยากจะบอกว่านั่งสบายค่ะทีนี้อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่มาถึงเรื่องราคานะคะบอกเลยว่าผ่อนสบายๆนะคะคันนี้ เริ่มต้นที่ 6,000 นิดๆค่ะราคารถนั้นอยู่ที่ 369,000 บาทย้ำนะคะ 369,000 บาทและตอนนี้บอยออโต้กรุ๊ปเรามีโปรโมชั่นดีๆเลยละค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าจัดโอนฟรีทุกรายการเลยนะคะแล้วก็จะได้รับบัตรดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีค่ะและจะได้ขัดสีเคลือบแก้วด้วยนะคะมูลค่า 15,000 บาทค่ะยังมีดอกเบี้ยพิเศษ 2.75 นะคะหรือจะเป็นดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนและดาว 0% ค่ะรถของเรานั้นสบายใจได้ขอย้ำนะคะว่าสบายใจได้เพราะเรามีการตรวจจากกู Inspection แล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาดูรถหรืออยากซื้อรถกับเราบอยออโต้กรุ๊ปเรื่องของรถนั้นคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อเพราะเรามีกู Inspection ตรวจทุกคันค่ะช่องทางการติดต่อของเรานะคะจะมีเพจ Facebook นะคะบอยออโต้กรุ๊ปมีเว็บไซต์ www.boyautogroup.com มี LINE นะคะ ID @boymb หรือจะโทร 086-322-9662 และสุดท้าย YouTube เนี่ยแหละค่ะ บอยออโต้กรุ๊ปค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ามาดูกันซิว่าเราจะมารีวิวรถอะไรวันนี้หมดเวลาบ๊ายบายค่ะ